ไงเฟิร์ส
น้าบอย นี่ มาที่นี่ได้ยังไงคะ
ฉันก็มารอแกอยู่นานแล้วไง ทำไมมาหาแกไม่ได้
น้ามามีอะไรเหรอคะ
แล้วฉันจะมาต้องมีอะไรด้วยเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้ กว่าฉันจะตามหาแกเจอเนี่ยมันลำบากแค่ไหน พอเลี้ยงเขาโตหน่อยนึง แกก็หนีฉันเลยนะ แล้วดูตอนนี้สิ โตมาสวยซะด้วย
น้าจะทำอะไรคะ
ทำอะไรงั้นน่ะ ฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กจนโตแกก็ต้องตอบแทนฉันบ้างสิ
แต่ว่าเงินหนูก็ส่งให้น้าตลอดนะของหนูก็ซื้อให้หมดแล้วอ่ะ น้าต้องการอะไรจากหนูอีก
เฮ้ย ไอ้เงินแค่นั้นน่ะไม่พอค่าเหล้าด้วยซ้ำ
นะคะตอนนี้หนูไม่มีเงินจริงๆมันจนสิ้นเดือนหนูส่งให้หมดเลยนะเดี๋ยวหนูมีเท่าไหร่หนูส่งให้หมดเลย
นี่ ฉันไม่ได้ต้องการเงิน แต่ฉันเลี้ยงแกมาเนี่ย มันก็ต้องให้คุ้มค่าหน่อยสิวะ ตอนนี้เนี่ย ฉันอยากได้ร่างกายแกมากกว่า
ไม่เอาอะน้าปอยหนูหลานนะ
ทำไมอ่ะทำไมฉันจะทำไม่ได้อ่ะ
หนูหลานนะ
นิดเดียว
น้าปอยหนูขอร้องเลยอย่าทำอะไรหนูเลย
กูเลี้ยงมึงมาตั้งแต่เล็กมึงต้องให้คุ้มค่ากันหน่อยสิวะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่
ไม่สนใจเว้ย
นะ หนูหลานนะนะทำอะไรอย่างนี้หนูขอร้อง
เฮ้ยแล้วยังไงอ่ะกูจะเอามึงเป็น
บอย
เฮ้ย
มึงทำอะไรคะ
มึงเป็นใครวะ
ฉันเป็นใครแกไม่ต้องถามหรอกแต่แกเป็นใคร
ว่าเป็นน้ามันไงมึงเป็นใครเนี่ยมาเสือกทำไมวะ
ฉันขอเตือนแกไว้เลยนะ อย่ายุ่งกับเมียฉันอีก
นี่มึงอย่าบอกนะ ว่าที่มึงไม่ไปกับกูเนี่ย มึงมีผัวเหรอฮะไอ้เฟิร์ส มึงไปกูดินี่
ถ้ามึงแตะเนื้อต้องตัวเฟิร์สแม้แต่นิดเดียว กูไม่เอามึงไว้แน่
ไม่สนใจเว้ย
อย่าให้กูเห็นหน้ามึงอีก ถ้าไม่งั้นเนี่ย มึงจะติดคุกหัวโตแน่ ไม่เป็นไรนะพี่
ฝากไว้ก่อนมึง
เจ็บมากเลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
โอเคขึ้นยัง
ขอบคุณนะ แล้วก็ ขอโทษที่ทำให้วุ่นวาย
ขอโทษทำไม นี่ คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ พอแบบนี้ใช่ไหม ขอโทษ พอแบบนี้ใช่ไหมล่ะ คุณยังไม่มีแฟนนะ
เพราะแบบนี้เนี่ยแหละ ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันอยู่กับครอบครัวน้ามาตลอด ก็คอยดูแลบ้านคอยส่งเงินให้ ตอนแรกฉันก็คิดนะว่ามันจะดีขึ้น แต่พอยิ่งฉันโตขึ้นเรื่อยๆน้าเขาก็ ยิ่งขู่ว่าจะเอาฉันเป็นเมีย ฉันกลัว ฉันก็เลยหนีออกมาใช้ชีวิตคนเดียว
แต่คุณก็ยังให้เงินเขาใช้อ่ะนะ
ฉันอยากให้มันจบดีอ่ะ แต่สุดท้ายมาฉันก็รู้นะว่า มันไม่ใช่ทางออกเลย
ก็ดีแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้ทนายจัดการเรื่องแจ้งความให้คุณแล้วกันนะ ถ้าคุณมีหลักฐานอะไรอ่ะ คุณก็ส่งมาให้ผมแล้วกัน
จริงเหรอ นี่ นายจะช่วยฉันใช่ไหมอ่ะ นี่ฉันนะ save หลักฐานทุกอย่างไว้ในอีเมลแล้วก็ในไดรฟ์หมดแล้ว เดี๋ยวฉันส่งให้นะ โอ๊ย ขอโทษ
ไม่เป็นไร แล้วก็ อีกเรื่องนะ ถ้าคุณไม่สบายใจอะไรอ่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องทำตัวเก่งต่อหน้าผมแล้วก็ได้นะ
ฉันขอเรื่องหนึ่งสิ
ว่ามาสิ
ถึงแม้ว่าเราจะแต่งงานกันเพราะว่าแม่คุณสั่ง แต่ว่า ห้องนอนก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของฉัน ฉันไม่อยากให้ใครมาล้ำเส้นอ่ะ
ตกลง ผมสัญญา ผมจะไม่ล้ำเส้นคุณหรอก ส่วนเรื่องงานน่ะ ถ้าไอเข้ามาแกล้งคุณอีกอ่ะ คุณบอกผมได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ทีมผู้บริหาร แล้วก็ทีมฝ่ายบุคคลอ่ะ จัดการเขาเอง
เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่ คุณรู้จักกับผู้บริหาร KOK ด้วยเหรอ
อืม ก็ รู้จักบ้าง บางคนทำไมเหรอ
ฉันว่า คุณเนี่ยน่าจะไม่ใช่แค่คนขับรถธรรมดาแล้วหรอกมั้ง ใช่ไหม
คุณพอเลย นี่ ตอนนี้เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนไหม ส่วนเรื่องอื่นน่ะเอาไว้ก่อน ค่อยเล่าก็ได้ไม่เห็นสำคัญตรงไหนเลย
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วนี่บ้านใครอ่ะ ทำไมหรูจังนี่ ฉันว่า เราไปพักโรงแรมดีกว่าไหม ฉันกลัวโดนด่า
ไม่เป็นไรหรอกคุณ บ้านเพื่อนผมเองแหละ ก็ เขาไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ คือเขาไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่แล้ว ผมก็มาพักที่นี่บ่อยเหมือนกันแหละ เอานะคุณเดี๋ยวคิดมากเลย เดี๋ยวผมพาคุณขึ้นห้องนอนแล้วกันเนาะ ก็ห้องนอนไง
อ๋อ ได้สิ
ไปสิ
โอเค
คุณนอนเถอะ ฝันดีนะ
เดี๋ยวก่อนดิ